เละ ลุ่ม จม สว่าง พี่จินซือต่อน้องเทียนซินมาแล้วครับ สวัสดีครับจินซือบัวไหลเลขที่36อนุบาล3/7วันนี้จะมาทำทดลองวิทยาศาสตร์ครับ ที่วิทยาศาสตร์จมลอยครับ อุปกรณ์มีดังนี้ ช้อน เหรียญ หิน ก้อนหิน ถ้วยเล็ก ลูกบอลแดง ลูกบอลฟ้า เลโก้เหลือง เรามาเริ่มกันเลยครับ โอ้ย หินเล็ก ลุ่ม จม จม หินกระจกเล็ก หิน เอาจมแล้ว สว่างเลย หินสองอัน แล้วครับ จมหมดเลยครับเลโก้เหลืองช้อน หิน ก้อนหิน แล้วก็เหรียญ
จม
แก้วเล็กถ้วยเล็ก มี เลยครับมี4อัน ลูกบอลมี2อัน2อันที่ลอยครับ ขอจบการทดลองวิทยาศาสตร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แชร์กดไลค์กดติดตามพี่จินซือด้วยครับ